อ่ะอยากกลับวันนี้ ก็รถผออยู่นี่แหละผอจะไปไงได้เดี๋ยวท่านนี่พาโดไปดูแล อืม เอออยากกลับยัง
ยังค่ะ
นี่อู
เป่านกหวีดเร็ว
เออเป่าโอ้หิลาดหิลาดจะเป่านกหวีดแล้ว อืม
อ้าวหินลาดหินลาด
หิลาดหิลาด
หมดรอบหมดรอบ
เออ โอ้ยสำคัญดูอ่ะไอ้ดูที่มันไอ้สำคัญอ่ะ อเล็กสงัดทริปอเล็กเออเออ